หืม พ่อหนุ่มฟ้องอยู่แล้วลูก แหมหมูลูกอ้วนอ้วนเลย
ตอนบ่ายกูทักไปหานางแม่งไอ้เหี้ยกูก็คิดว่านางตอบไอ้สัตว์เลยที่ไหนได้ <laughs> พ่อนางเป็นคนตอบ
มึงตอบว่าอะไร
อ่ะ
พี่ต้นตอบว่าอะไร
มาได้ไม่ได้หยุดงานอะไรของจนโทรศัพท์พังไวไฟมาเปิดดิ โอ้ เจ้าไป
ที่ต้น
โหลด
พกกาตาร์น่ะ โทรศัพท์มันจะมีทุกอย่างเลยนะ
นี่นะโหลด AV เยอะเกินไงโทรศัพท์มันเลยน็อก กูเห็นแม่งชอบโหลดจัง
เกี่ยวเหรอ
AV นะไวรัสเนี่ยเข้าโทรศัพท์ ไวรัสเข้าเครื่อง โหลดหนังโป๊
มันก็บุญเหมือนมึงค่ะเอากับกูแม่งดูนั่งโป๊
น้องผู้ยังขำเลยอะโทรศัพท์พ่อหนูมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
แสดงว่านางเห็นบ่อย
ไม่งั้นแกจะแยก ที่นอนออกมาจากพี่ส้มแล้ว มันก็ต้องแยกออกมาจากลูกได้แล้ว
ทำไมวะ ทำไมวะพี่ส้มนอนกับลูกเหรอ
พี่ต้นก็นอนข้างนอกไง
ข้างล่างนะ
นอนข้างหน้านอนข้างนอก
มึงขึ้นไปดูข้างบนแล้วเลย
โอ้โหขึ้นไปหาแกตั้งหลายรอบแล้ว
ข้างบนเอาจริงๆนะกูไปบ้านใครกูไม่เคยขึ้นบ้านเขาหรอก ยิ่งบ้านในสองชั้นกูไม่ขึ้นเลย ยกเว้นแต่บ้านป้ากูบ้านไอ้ฟ้ามีชั้นเดียว นางก็ว่าอะไรวะแม่นางว่าอะไรเอ้าขึ้นมานอนเล่นข้างบนนี่แม่ก็ คือบ่อนนี่คือพาน้องขึ้นมาเล่นข้างบน เดี๋ยว
โอ้ อะไรวะเนี่ย มันเอามานี่
ทำไมต้องตะโคกวะแบบไอ้กูแล้วกูเป็นผัวนะกูจะมา โอ้ย
ดูดิดูดิเขาเล่นอะไรอยู่เนี่ยฮะ กำลังตึงๆเลยเนี่ย
มันก็ไม่ตึงเท่าตีนกูหรอกนะ เตะทีเดียวขาด
ตีนเมียตึงกว่าใช่ปะ
ตึงทีเดียวเตะทีเดียวขาดครึ่ง
โอ้ตีนเมียตึงขนาดนั้นเลยนะ มึงก็
ใครมันบอกอยากดัดฟัน
ระดับ พ่อบ้านใจกล้าแล้วเขาไม่กลัวเมียกันหรอกครับ
ใครอยากดัดฟันมาใกล้ๆตีนกูเด้อ ตัดตีนจากฟันเหยินๆนี่คือพออัดลงตีนนะ โอ้ยอาบน้ำดีกว่าร้อนจัง มันเหนียว เหนียวหน้าเหนียวจัง
เสียงปืนนี่นุ่มเลยวะ เอาเพื่อนล้มแล้วแม่งเอ้ย เพื่อนแตกแล้ว
สระหัวก็ได้บัตรอาบน้ำ
เพื่อนแตกแล้ว
หอมกันแล้วเสื้อนะ
เพื่อนแตกแล้ว โดของเพื่อนครับ เมื่อเพื่อนแตกเราก็ต้องไปโดของเพื่อนนะผม ปืนไหนดีกว่ากันวะ
เธอ ที่บ้านพ่อเธอที่ว่าก่อนจะสร้างบ้านนั่นเขาถมที่ไว้อยู่แล้วไม่บอก ไม่เหรอ
ไม่รู้ โดของครับผมโดของสายโดสายโด
เอาจริงๆกูคุยกับมันไม่ยอมตอบ กูก็ว่าทำไมเพื่อนกูมันว่าเอออีเจ้าบอกมึงผัวมึงนี่กูถามอีกอย่างนึงไปตอบอีกอย่างนึงเนาะ มึงรู้ลึกกูก็เลยว่า
ถามอะไร
ตั้งนานแหละ
ถามอะไร แล้วมึงดูคนเรียกกูถามกูแม่งกี่คนใช่ไหม รู้อย่างบ้านน้องผู้ไอ้อะเดี๋ยวก็พี่บ้ามพี่บ้ามเนี่ย จะใครเป็นใครแม่งเรียกกูอะ เราก็ซื้อมาอะไรแดงแยะแดงแยะวะเนี่ยยาที่อัพปืนเนี่ย ซื้อหมดเลย ซื้อจนเกลี้ยงเลยครับตังค์ ของให้เพื่อนดีกว่า คนตึงอะครับคนตึง ไอ้มีของอะไรวะเนี่ยโอ้โหเก็บไม่ทัน ยังไงเราก็เวล3หมดแล้วนี่ว่าจะไปเก็บของเขาทำไมก็ไม่รู้ ใครยิงใครยิงใครยิง หิวเลือดอะหิวเลือด ไอ้หิวเอาหมด เอาเฮ้ย ไม่เจอคนให้ยิงเลยเนี่ย วิ่งมาตั้งนานละ ไปที่คลังแสง ยิงใครวะ โอ้โหแม่งยิงเจ็บจังเว้ย ยิงเจ็บมากเลยอะ เอ้า ผมมีอะไรซูมเลย เขามันยิงใครกันวะ เพื่อนกูดาวได้ไงวะเนี่ย เอ้าแม่งแตกหมดเลย ชิบหายแล้ว เพื่อนตายห่าหมดแล้ว โอ้ แม่งอยู่ทำไมวะชิบหายเอ้ย แม่งเอ้ยตายกันหมด ตายตายตายแบบนี้ตายเลย แย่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  โอ้แม่ง ดันเจอคนอีก
โอ้โหหัวโปกเลยว่าแล้ว สรุปมึงได้เอาตังค์มาค่าพักยาไหม
เออจะซุบ
ฮะ
แม่งวงนั้นหมดอีก ของก็ซื้อของให้ย่าแล้วเด้
แกยิ่งจมเลย
โอ้ย หายข้างหลัง แม่งเอ้ย
บอกเบาๆโอ้ย